สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอังศุรางค์ มะโนจิตต์ รหัสนิสิต 6410702884 นำเสนอรายวิชา ผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร ในหัวข้อ นวัตกรรมการเกษตรที่ชื่นชอบ ขอนำเสนอ Plant Factory ยกระดับการปลูกพืชสู่เกษตรแม่นยำ Plant Factory เป็นทางเลือกใหม่สำหรับการทำการเกษตรที่กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ การขาดแคลนพื้นที่เพาะปลูก และปริมาณผลผลิตที่ไม่ได้คุณภาพ เป็นผลทำให้ตลาดกลุ่มนี้มีแนวโน้มเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆ และมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพ ต้นทุนต่ำ ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Plant Factory หรือโรงงานผลิตพืช คือผลผลิตของความก้าวหน้าในการนำเทคโนโลยีหลากหลายสาขามาประยุกต์ใช้เพื่อพลิกโฉมการปลูกพืชจากดั้งเดิมที่ต้องพึ่งพาธรรมชาติ มาสู่การปลูกในระบบปิดที่ควบคุมสภาพแวดล้อม ทำให้ปลอดภัยสูง ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง มีปริมาณผลผลิตที่คงที่ และยังสามารถปลูกได้ทั้งปีโดยไม่ขึ้นกับฤดูกาล ตอบโจทย์ทางด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่งผลต่อการทำการเกษตรทั่วโลก การขาดแคลนแรงงาน ความต้องการสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพและปลอดภัยมากขึ้น ทำให้เทคโนโลยีนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเทคโนโลยี และใช้ในการปลูกพืชมาแล้วกว่า 20 ปี สำหรับประเทศไทย กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ได้ดำเนินโครงการพัฒนาพิเศษขนาดใหญ่ สนับสนุนงบประมาณให้กับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช โดยศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติไบโอเทค ในการจัดทำโครงการโรงงานผลิตพืชขึ้นที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี มุ่งเน้นการปลูกพืชที่มีมูลค่าสูงอย่างสมุนไพรไทย เพื่อให้สามารถสร้างสารออกฤทธิ์สำคัญต่างๆ ได้ในปริมาณสูง Plant Factory เป็นเทคโนโลยีการปลูกพืชในระบบปิด หรือกึ่งปิด ที่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อม และปัจจัยต่างๆ ให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชได้อย่างสมบูรณ์ เช่น ช่วงคลื่นแสง ความเข้มแสง อุณหภูมิ ความชื้น แร่ธาตุต่างๆ รวมถึงปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงที่นำมาใช้แทนแสงอาทิตย์ คือแสงจากหลอดไฟ LED ที่ให้ความร้อนน้อยกว่า และประหยัดไฟมากกว่าหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือการเลือกสีและความยาวคลื่นแสงตามความเหมาะสมของชนิดพืช และระยะเวลาการเจริญเติบโต ซึ่งจะช่วยให้พืชที่ปลูกให้ผลผลิตสูง และสามารถผลิตสารสำคัญได้ตามต้องการ ไบโอเทค สวทช ได้ใช้เทคโนโลยีโรงงานผลิตพืชด้วยแสงไฟเทียม ปัจจุบัน โรงงานผลิตพืชของ สวทช สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว และได้เริ่มทดลองปลูกพืชสมุนไพร เช่น ใบบัวบก ฟ้าทะลายโจร รวมถึงพืชมูลค่าสูงชนิดอื่น ๆ โดยไบโอเทค สวทช ได้ดำเนินงานวิจัยเพื่อศึกษาปัจจัยการเพาะปลูกที่ทำให้พืชสมุนไพรสร้างสารออกฤทธิ์สำคัญต่างๆ ได้ในปริมาณสูง โดยการทดลองปลูกพืชในโซนวิจัย จะมีการประยุกต์ใช้องค์ความรู้จากการวิจัยเกี่ยวกับการจัดการสารอาหารพืช เพื่อเพิ่มเติมอาหารเสริมและวิตามินบางชนิดเข้าไปในระบบสารอาหารหลัก สารอาหารรอง ร่วมกับการปรับค่า pH ตามความต้องการ ทำให้สามารถออกแบบสูตรอาหารที่เหมาะสมตามการเจริญเติบโตของพืช โรงงานผลิตพืชแห่งนี้ได้มีการบูรณาการองค์ความรู้ต่างๆ ทั้งด้านพันธุ์พืช สรีรวิทยาพืช การผลิตและวิศวกรรม และการจัดการเทคโนโลยี ให้เหมาะสมกับประเทศไทย ทำให้สามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี โดยไม่ขึ้นกับฤดูกาล สามารถปลูกพืชในชั้นปลูกซึ่งซ้อนกันได้สูงสุดถึง 10 ชั้น ทำให้เพิ่มผลผลิตได้มากถึง 10 เท่า ที่สำคัญ การปลูกพืชในระบบปิดและมีระบบกรองอากาศ ทำให้ปราศจากเชื้อโรคและแมลง ไม่ต้องใช้สารเคมีปราบศัตรูพืช ทำให้ได้ผลผลิตที่สะอาด ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพดี และมีราคาสูงกว่าตลาดทั่วไปประมาณ 1.3 เท่า ข้อมูลและองค์ความรู้ที่ได้จากการทดลองปลูกพืชในโรงงานผลิตพืชนี้ ได้มีการถ่ายทอดไปยังภาคเกษตร ชุมชน และอุตสาหกรรม โรงงานผลิตพืช Plant Factory ของ สวทช นี้ เป็นต้นแบบทางเลือกในการผลิตพืช และนำประเทศไทยเข้าสู่ฐานการผลิตสารสำคัญของสมุนไพรแบบพรีเมียมเกรดที่มีมูลค่าสูง ซึ่งได้มีการส่งต่อองค์ความรู้และกระจายไปสู่ภาคประชาชน เพื่อยกระดับการเกษตรแบบดั้งเดิมไปสู่การเกษตรแบบแม่นยำในอนาคต